ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลมาคนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องฮาเร็มนี้ของผมนะครับ อี พี ที่สิบสองนะครับผมสี่สิบสองนะครับก็ไปเริ่มอ่านเลยไม่พูดเจ็บคอนะครับ เออมืดมาเลย ตึกด้วย เก๊กรออยู่เฮ้ย อัลฟาใช่มีเรื่องถาม ศูนย์เจ็ด บอกมาได้เลยมันเป็นเรื่องอะไรกันถึงกับทำให้นายต้องโทรมาหาฉัน นายเคยดูโดราเอมอนไหม เคยสิตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่ฉันมีภารกิจที่ต้องสะสางอยู่ นายพอจะมีอุปกรณ์แบบขนมปังช่วยจำอะไรแบบนั้นได้บ้างได้ไหม กระทงวิทยาการคงจะมีขนมปังช่วยจำอยู่ศูนย์เจ็ดนายจะเอาไปจำรหัสอะไรล่ะ ฉันจะจำข้อสอบนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมจะต้องโมโหด้วยเนี่ยตูด เจ้าชายทหารของเราร่างกายฟื้นฟูได้ไม่เร็วเลยนะ เฮ้อเสียงนี้มัน เฮ้ย Black Angel เฮ้ย ฉันละไม่เข้าใจเลยจริงๆเป็นทหารอยู่ดีๆก็ดันอยากจะมาเป็นนักเรียนม.ปลายต้องทุกข์ทรมานอยู่กับการสอบ ไส้เดือนแต่งหญิงอย่างแกจะไปเข้าใจอะไรล่ะ ฉันเกลียดที่สุดเวลาคนพูดแบบนี้แน่จริงก็ลองพูดอีกทีสิ ใจเย็นค่ะบอสอย่าลืมแผนการของพวกเราไส้เดือนแต่งหญิงไส้เดือนแต่งหญิงไส้เดือนแต่งหญิง เฮ้อ เห็นแก่ที่ฉันอยู่ต่อหน้าลินลินน้อย ฉันจะไม่เฉือนปากแก ทำถูกแล้วค่ะแผนการสำคัญที่สุด เร็วมาวันนี้ฉันมาเพื่อเตือนแกอย่างหนึ่ง ตื่นเหี้ยอะไรมาจบเรื่องคราวก่อนกันเลยดีกว่า จอ ฮึ โอ้ผู้หญิงคนนี้เก่งโอ้โห ทำลาย ทรัพย์สิน สาธารณะจะต้องชดใช้นะคะคุณหลิวมา เฮ้ยจ้องด้วยสายตาขมึง คนที่อยากจะฆ่าแกไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวหรอกนะ หลิวมาอย่าตายไปก่อนที่ฉันจะได้ฆ่าแก เป็นคนฆ่าแกละซะละ หยุดเดี๋ยวนี้นะเฟ้ยแบล็กแอนเจิล เฮ้ย โถ่เว้ย มันคิดจะทำ อะไรกันแน่นะ ติงตองติงตอง มาแล้วค่ะ ใครกันอะมาดึกดื่นป่านนี้ โอเคไปต่อกันตอนที่สี่สิบสามกันเลยนะครับ ก็มาต่อกันตอนที่สี่สิบสี่นะครับผมพาเลยด้วยขอบคุณนะครับ ฮ่า ด้านฝันอะไรแปลกๆแบบนั้นไปได้ โอ้โหนาฬิกาปลุก ไม่จะไปสอบสายแล้ว ฟู หก เอ๊ะ หลิวมาคงไม่ใช่ว่านาย จะไม่มาสอบหรอกนะ ปับ นักเรียนฟังทางนี้หน่อยจ้าอีกยี่สิบนาทีก็จะเริ่มสอบแล้วหนังสือสมุดโน้ตทั้งหมดจะต้องเอาไปไว้ข้างนอกนะจ๊ะ หลิวมายังไม่มาอีกเหรอ ไม่จะสายแล้ว ย้อยเฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะหลิวมา เฮ้ยเฮ้ยไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตามอย่าเพิ่งมาขวางทางฉันมีเรื่องอะไรค่อยมาว่ากันหลังจากการฉันสอบเสร็จนะ ถ้าอย่างนั้นนายก็ฝ่า ผ่านฉันไปให้ได้สิ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ฉันไม่ได้ดูถูกที่เธอเป็นผู้หญิงหรอกนะแต่คงต้องบอกว่าฉันจะรีบจัดการเธออย่างรวดเร็วเลยคอยดู ดูครูมาโน่นแล้ว ถ้าอยากจะสู้กับฉันก็ไปฝึกสมองมาก่อนนะคนสวยฟู น้อยคิดจะดีกันเหรอ นักเรียนเธออยู่ห้องไหนทำไมลุงไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ขอโทษด้วยค่ะหนูแค่ออกมาเข้าห้องน้ำจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เฮ้ย ขึ้นบันไดไปคงไม่ทัน โอ้โห มันจะโหดไปไหน ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงดูคุ้นจังเลยนะเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนวะ เฮ้ย เหลือสามสิบวินาทีจะเริ่มสอนนักเรียนทุกคนเอาหนังสือและสมุดออกไปไว้ข้างนอกด้วยนะจ๊ะ เซียวเสวี่ยลินมาเหลียววางไม่มาสอบเหรอ คงไม่ใช่หรอกเมื่อคืนตอนแยกกับฉันยังบอกว่าจะไปทบทวนอยู่เลย หมายความว่ายังไง ที่เมื่อคืนหรือว่าพี่มาจาก การสอบครั้งนี้สำคัญมากนักเรียนที่มาสายจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสอบเตรียมตัวเริ่มทำข้อสอบเลยจ้ะ ขอโทษนะครับอาจารย์ผมยังไม่สายใช่ไหมครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับกับเรื่องฮาเร็มนี้ของผมนะครับ อี พี ที่ เอ่อ อี พี ที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับผมอ่านก็ได้ก็ขอมาด้วยนะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากถ้า ลงคลิปช้าก็ขอไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็มาต่อกันตอนที่สี่สิบสามนะครับผมฮาเร็มนี้ของผมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หลิน หลิวมางนี่เองดึกขนาดนี้มาหาครูมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ ที่จริงมันก็ใกล้จะสอบแล้วไม่ใช่เหรอครับผมเลยอยากให้ครูช่วยสอนพิเศษให้หน่อยนะครับถ้างั้นก็รีบเข้ามาเลยจ้ะ ครูไม่คิดเลยนะว่าหลิวมางจะกระตือรือร้นขนาดนี้ มารบกวนอาจารย์ดึกๆแบบนี้เกรงใจจังเลยนะครับเธอเป็นนักเรียนของครูนะเกรงใจอะไรกันนั่งตามสบายเลยจ้ะเดี๋ยวครูขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอ้โห วิช มีอาจารย์หลีช่วยแบบนี้เราต้องได้คะแนนดีแน่ๆ เราถือไว้พริบ <coughs> ทุย ขอโทษครับ มีอาจารย์หลีช่วยแบบนี้เราต้องได้คะแนนดีแน่ๆ เฮ้ย <coughs> โอ้ย โอ้โห เอาแล้วมึง มีอาจารย์หลีช่วยแบบนี้เราต้องได้คะแนนดีแน่ๆนับถือไหวพริบของตัวเองจริงๆเลย เรามาเริ่มเรียนกันเลยไหมจ๊ะ โอ้โห เดินไป อาจารย์หลีนี่ก็จริงๆเลยแต่งตัวแบบนี้ใครจะไปมีกระจิตกระใจ เรียนกันได้กัน ดีนะที่เราหนีออกมาก่อน เออคือว่าครูพอจะมีวิธีที่ทำให้คะแนนขึ้นได้เร็วๆบ้างไหมครับเดี๋ยวผมกลับไปทบทวนเองเอาแบบนั้นหรอก็ได้นะจ๊ะ การเรียนไม่มีทางลัดหรอกมีแต่อ่านหนังสือเยอะๆ เก็บสะสมวิชาความรู้แล้วก็ที่สำคัญต้องหาแหล่งที่มาของข้อมูล ด้วยจะช่วย ให้เข้าใจได้มากขึ้น แหล่งที่มา พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูอยากไปเที่ยวสวนสนุก พ่อสัญญาพรุ่งนี้จะพาไปนะ โอ้โห แล้วแหล่งที่มาของเราคือที่ไหนกันล่ะ หลิวมา เชิญสวย ฉันไม่มีอะไรทำก็เลยออกมาเดินเล่นอะแล้วเธอล่ะดีขนาดนี้แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะหลิวมา ฉันเพิ่งทำงานพิเศษเสร็จพวกเราเดินกลับไปด้วยกันไหม ก็ได้สิระหว่างนี้ก็บอก เคล็ดลับการเรียนให้ฉันด้วยล่ะ เอ๊ะ คนโรแมนติกเลยวะ ที่รักวันนี้วันคริสต์มาสพวกเราไปซื้อของขวัญกันเถอะ เอา ได้เลยที่รักแล้วเธออยากได้อะไรล่ะฉันจะซื้อให้ ที่รักน่ารักที่สุดเลย เพราะเธอคือเจ้าหญิงของฉันยังไงล่ะ กริ๊ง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  นี่ทำไมลุงน่ะตกใจหมดเลยเห็นไหมรีบออกไปไกลๆซะ เฮ้ย โอ้โห อ่าหยุดเดี๋ยวนี้นะเฟ้ยตาแก โอเคครับผมก็จบเลยนะครับ ก็ไปเริ่มต่อกันตอนที่สี่สิบสี่เลยนะครับผม